แม่บ้านตกชิงหลิวอยู่ครับ ปลากินแล้ว
อืม
ปลากิน
แล้วนะ
ใช่ไง โดนแล้วไง นั่นไง โอ้โห จะว่า จะมี <laughs> จะมีมากินสูตรชิงหลิวได้หรือไม่นะครับ หน้าดินลุยครับผม เฮ้ยโดนอีกแล้ว ไอ้แล้วไอ้แล้ว
แรงแรงมาก
แรง โอ้งัด โดน โดน เอาอีกแล้วมาอีกหนึ่งตัว โอ้โห โอ้โหโอ้โห ครับก็สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้บ่ายสองครึ่งครับผมตะปองก็ มาอยู่กันที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ ก็อำเภอศรีสัชนาลัยครับผม ก็มาตกปลาบอที่เคย มาตกคลิปก่อนนู้นนะครับ ก็วันนี้ มีโอกาสมาก็เพราะว่าพาแม่บ้านไปหาหมอแล้วก็ รับยาเสร็จจนบ่ายก็เลยมานะครับผม ก็บอนี่ก็มีทั้งสวายแล้วก็ปลานิลนะครับแม่บ้านจะนั่งตกชิงหลิวตรงนี้นะครับ
น่ะ
นี่ ได้วัดละ
ไม่ลองว่าได้แล้วเอ่ย
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวไงตะปองจะตกเป็น ตะกร้อหน้าดินด้วยนะครับ ก็ ไปดูสูตรเหยื่อกันเลยครับ วันนี้ตะปองใช้อะไรแบบไหน เดี๋ยวกลับมาตรงนี้ครับผม เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงครับ ไปครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม มาครับผมมาดู สูตรเหยื่อที่ตะปองทำใช้กันในทุกๆคลิปนะครับ ก็มีส่วนผสมอะไรมั่งเราก็มารับชมรับดูกันเลยนะครับผม เอาเป็นแนวทางนะครับ ก็ ไม่ได้ว่า มีความรู้มากมายนะครับผมเกี่ยวกับการตกปลา ก็จะมีลำนะครับผมลำละเอียด เจ็ดขีดครับ อันนี้เป็น แยมโลนะครับผม ครึ่งถุงนะครับ ที่เขาทำขายกัน บางเจ้าก็ยี่สิบ ยี่สิบห้านะครับ ไผ่เขียวครับผม แค่หนึ่งกำมือ วันนี้เราจะไม่ใช้เยอะนะครับ อันนั้น อันนี้เป็น มะขวิดครับผม มะขวิดนี่สองกำมือนะครับ แล้วก็เป็นมะพร้าวขูดครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะมีเป็นขนมปังนะครับ ขนมปังปั่น ใช้ครึ่งกิโลครับ โอเค เดี๋ยวเราข้าวส่วนผสมเข้ากันแล้วก็ มาดูกันครับว่ามันจะเป็นเนื้อแบบไหน โอเคครับ ก็เพิ่มไปด้วยกะทิผงอีก หนึ่งห่อนะครับ ก็ยังไงแล้วเดี๋ยวก็นี่ อีกหนึ่งอย่าง น้องแมวครับ แตงกิน หยดลงไปสักสี่ห้าหยดนะครับสำหรับ สำหรับเหยื่อประมาณนี้นะครับ แต่ตะปองว่าแค่นี้ปลาก็กินแล้วครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกัน หมายตกเลยครับผม ไปครับ โอเคครับ นั่นก็เป็นเหยื่อที่ตะปองทำมานะครับนี่ ก็ ส่วนผสมนั่นก็ นานาเอาไปปรับใช้กันได้นะครับ ตะปองมาใช้กับไม้ที่เป็นบ่อแบบนี้นะครับผม บ่อกึ่งธรรมชาตินะครับ ก็เดี๋ยวทยอยผสมเอาครับผม ไม่รู้ว่าปลาจะกินหรือไม่นะครับ ก็ผสมน้ำเลยนะครับตะปองเอาน้ำขวดน้ำเปล่าเอานะครับ ก็นานาก็ลองไปปรับใช้กันดูครับผม ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตะปองกันด้วยนะครับ อ่ะแม่บ้านตกชิงหลิวอยู่ครับ ปลากินแล้ว ปลากิน
แล้วนะ
ใช่ไงโดนแล้วไง นั่นไง โอ้โห จังหวัดครับผม เอาละยกตั้งดีๆยกเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยๆลากมาปล่อยปล่อยไปก่อนได้
วิทยาออก
ขันนี้สั่งมาจาก
วิทยา
เชียงไฮ้นะครับไปเอ็นไปโน่น
ยา
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาที่เองก็ลงที่
เอา ปล่อยออกไปก่อนเอาออกไป
มามา ไอ้เจ้าคัด
<laughs> ขันไม่ถึงร้อยนะครับนี่สั่งมาใช้ action ใช้ได้ครับผม เต็มปาก ไอ้เฮ้ยเป็นไง ตัวแรกเต็มแรกมาแล้วครับ <laughs> ได้จากเบ็ดชิงเลี้ยวนะครับ
ขีดนะ
ก็ งวดที่แล้วนี่นานเข้าวันนี้เข้าไว้ครับผม <laughs> มาแล้วครับผมแต้มแรก
เฮ้ยงวดแล้วก็เข้าจากก็ไม้แรกน่ะ
เออใช่
ที่ว่าเอาไม่ได้ที่ขัดนะ
อืมมีมาแล้วครับผม ครึ่งโลได้ครับผม ตัวแรกแต้มแรกตามกันต่อครับ ให้ไปบ้านตกชิงหลิวเล่นนะครับ ปองยังเตรียมเหยื่อไม่เสร็จเลย เก็บครับผม กินไม่เหมือนปลาธรรมชาติดูเอาดีๆ
อุ้ยสวยมาก อืมเชือกลงเลย สวย
เริ่มบันเทิงแล้วครับผม เข้าไว้เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวตะปองแตงเกียนมานี่โคตรหอมนะครับผมมักไว้สามวันครับในตู้เย็น หรือไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผมตู้เย็นช่วงนี้อากาศเย็นครับ ไปครับลงก็เลย จะมี <laughs> จะมีมากินสูตรชิงหลิวได้หรือไม่นะครับนาดินลุยครับผม อุ้ยโดนอีกแล้วไอ้แล้วไอ้แล้ว
แรงแรงมาก
แรง อู้งัด มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่ <laughs> บาดจัดมาอีกหนึ่งแต้มครับผม โอ้โห วาง นี่ครับผม ตัวที่สองไซส์เดียวกันเลยนะครับ อันนี้ก็เผื่อมีปลาสวายกินนะครับผม <laughs> ใช้ขนมปัง
โอ้ ลืม
<laughs>
ว้าย สวย ลงไหลลงทีละข้อละข้อ
โอเคครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีสวายลงมากินหน้าดินเรามั่งหรือไม่นะครับผม ก็คันที่ใช้นี่เป็นคันระยะสามหกนะครับตะขอหน้านี่ น่าจะเป็นเบอร์สามนะครับ ตูดห่วงครับผม ใช้ตะขอเดียวครับ
เดี๋ยวพ่อ
โดน โดน เอาอีกลูกมาอีกหนึ่งตัว โอ้โห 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 โอ้โห
ปุ๊บเอาปั๊บเลยตอนนี้มีแล้วเท่าไรแกก็ โอ้สวยอยู่อ้อมเอ๊ะ
คันไปข้างล่าง
เอ๊ะก็ถูกแล้วเนี่ย
ไง
เออ
<laughs> ตกใจเลยครับปาก หมายหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ตัวเล็ก เอาไง ปล่อยหรือว่าไง
เอาไปเถอะเอาไปก่อน
เอาไปก่อน
ว่ามันความหวังหมู่บ้าน
<laughs> ขอว่า มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ชิงหลิวทำงานอีกแล้ว
เออเขาดูให้อยู่เขาดูให้อยู่
หน้าดินยังเงียบอยู่เลย โอ้ย ปวดดิ นั่นแหละ ยะ
โอ้โห
โอ้โห เข้าลึกจริง โอเคครับผม มาอีกหนึ่งตัวครับ เก็บ
ว้าว
อุ้ยหลุด
อุ้ยรู้
ไม้แรกกินเลยนะครับผมตะปอง
เองต้องนั่งแม่เขามี
ใช้ระยะสี่ห้านะครับ
เองต้องนั่งไกลๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่แขน
ไม่ไม่
แม่ ตัวเองแม่ ว้ายเอง
อืมโดน โอ้เฮ้ยเฮ้ยปลาแดง <laughs> ไม่ได้ตัก
ปลาทับทิม ให้ปล่อยใช่ไหม
ปล่อย มาอีกหนึ่งตัวครับผม ปลาทับทิม
เอาไว้ก่อน
ฮะ
เอาไว้
เข้าไปก่อน แต่ที่สีนะครับ เจ๊โดนอีกแล้ว เป็นปลาทับทิมนะครับตัวนี้สียังสวย มาครับลุยจะต่อตะปองยังไม่ได้ตัวเลยนะครับ ยังไม่ได้งัดให้เขาเลย
ว่ากัด
โดนอีกแล้ว โอ้โห เจ๊ เจ๊งัด เจ๊งัด
เอาจนได้
อุ้ยเป็นไร ทำไม
รุดไปแล้ว
หลุด
มัวน่ะเองก็ไม่ช่วยเขา
ช่วยได้ไง หลุดครับผม เอาใครช่วยวะจะไปช่วยยังไงวะ
ดีขยับตัวเขาไม่ได้
ก็ได้แค่นั้นแล้ว
ติดนี่ ล่าง
ตะปองยังไม่ได้งัดเขาเลย ยังไม่มีโมเมนต์งัด อะไรวะ ตะปองยังตามหาตัวแรกอยู่นะครับ รู้ปลาอะไรนะครับเมื่อกี้ ปากยังคมครับผม สาย พี อี ยังขาดนะครับ โดน
โอ้ยตัวน้อย
ใส่แวนใส่แวนครับ ตักอึบอึบ
ปากเล็กมาก
อึบอึบ อะไรวะเนี่ย เจได้เพิ่มอีกสองนะครับรุ่นมินิครับ
ส้มดีแล้ว เอ๊ะ แน่ใช่เหรอ
ทำไม
มันก็จะกระโดดออกเอง
วะ เดี๋ยวเรามากอดูเหยื่อหน้าดินกันนะครับผม
เอาออกแล้ว
โอเคนะครับตอนนี้เปลี่ยนเหยื่อหน้าดินละไม่เกิดผลนะครับ ยังไม่มีอะไรมากินเลย อ่ะเดี๋ยวนั่งโต๊ะชิงริวต่อครับผม
โอ้ย
เป็นรุ่นเล็กแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> รุ่นตัวละขีดกว่าสองขีดนะมาอีกหนึ่งตัวเจ๊ ปลาเล็กเข้านะครับ ก็เงียบไปตั้งแต่ ช่วงแรกเลยนะครับผม เงียบไปเป็นชั่วโมงเลยตอนนี้สี่โมงกว่านะครับ ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวจะขอเก็บหน้าดินก่อนนะครับผม ผลงานหน้าดินนี่ไม่ได้ตัวเลยนะครับ <laughs> แต่เหยื่อก็ใช้ตัวเดียวกันนะครับผมก็เพิ่มไฮเกต แล้วก็มาเกี่ยวครับ ขอชิงริ้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเก็บหน้าดินกันก่อนครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็เก็บหน้าดินแล้วเดี๋ยวมาตกชิงหลิวอีกสักแป๊บนะครับสี่โมงครึ่งเดี๋ยวค่อยออกบ่อกัน ไปครับผม ลุยชิงหลิวสักแป๊บนะครับ จะได้เพิ่มหรือไม่ลุ้นกันครับ โอเคครับผมตอนนี้ช่วงสุดท้ายของเราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ก็ตะปองก็เก็บอุปกรณ์ไปบ้างแล้วนะครับ ส่วนผลงานวันนี้นะครับเป็นของเจทั้งหมดเลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ไร่พีรพัฒน์นะครับผมพีรพัฒน์ฟาร์ม ในไร่ของพัชชานะครับ ก็น้อง พรพันธ์กับน้องมัดนะครับเอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำครับผม ก็เดี๋ยวมาดูผลงานครับ เป็นฝีมือเจล้วนๆนะครับผม ครับผม หน้าดินไม่มีกินสักตัวนะครับเป็นผลงานชิงหลิวทั้งนั้นเลยนี่ ก็ ตัวโบโบนี่ สามตัวนะครับ ตัวเล็กๆอีกสี่ห้าแต้มนะครับผม โอเคครับผลงานในวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับส่วนหน้าดินนี่ ไม่เข้ากินเลย แต่สูตรเหยื่อนี่ทุกท่านก็เอาไปปรับปรุงใช้ก็ได้นะครับก็ ถ้าจะตกชิงหลิวก็ใช้ผสมไฮเกตก็สามารถ ตกได้เลยนะครับผมก็ตามที่เห็นเลยนะครับ โอเคครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอตัวลากลับบ้านกันก่อนครับ ไปครับไว้เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย แจ๋วฝีมือเจครับผม